ค่ะ มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็สิมาตามแนวทางแม่เขียวน้อยได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีแล้ว เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเฮ็ดรหัส ATM ใหม่เพิ่นว่าได้รหัสมาสี่ตัว เพิ่นก็เลยว่าเอาธรรมดามันมีหกตัว อันนี้คือมีสี่ตัว รหัส ATM ที่ไปเฮ็ดใหม่ จะเป็นเลขตัวไหน ลองไปตามแม่เขียวน้อยได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เขียวน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
วันนี้ก็มาสองช่องคือเก่าเด้อนะครับก็มีหมอไว้ช่วยได้แม่ตุ๋ยรวยละวันเด้อนะครับสองช่องนะครับ
ค่ะ
จ้า
ติดตามให้คือเรามี FC คอมเมนต์มาหลายอยู่ว่าโอ้ยอยากฟังจากแม่เขียวต้องเว้าดีเว้าม่วน
จ้า
เออฟังแล้วเป็นม่วนหู
เอาจังเว้าอั่น
เออเฮาก็จะได้แจ้ง
เนิบๆดีจัง
เพราะว่าหมอรวยเว้าก็คือว่าเนาะเฮาเพิ่นให้มา
อ่า
ข้อมูลแค่นี้เฮาก็เล่าได้แค่นี้เนาะ
จ้า
ค่ะ
อั่น
อืม
นั่นล่ะมื้อ อั่น ฝันแล้วบัดนี้มื้อเช้านี้มันสายไปเฮ็ดงานก็เลย ไปฮอดโรงงานสายสายก็เลยพิมพ์บอกเพิ่นล่ะว่า อั่น อั่น ลง ลงกะ ลงให้แหน่เด้อ หือ ก็แล้วแต่หมอรวยล่ะเลยบอกเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ก็ ก็ฝันว่าไป อั่น เปิดบัญชีธนาคาร ธ.ก.ส. นั่นล่ะ บัดนี้พนักงานนั่นเลยให้เลข อั่น รหัสมาเฮ็ดอิหยังเรียบร้อยเบิด บัดนี้ก็เลยว่าสิไปกดเงิน เงินอยู่ในหั้นค้างอยู่พันหนึ่ง มันไปกดมันบัดได้เก้าร้อยหกสิบหกบาท ก็เลยว่า เอ้า เขาคือบ่ให้เต็มพันหรือเขาให้ค้างไว้บัญชีไว้ติดบัญชีไว้สี่บาท ตามความคิด นั่นล่ะ
โอ้เงินค้างที่พันหนึ่ง
แม่นเงิน เงิน เงินอยู่ในบัญชีนั่นมีพันหนึ่ง แต่ว่าบัดนี้เราออกมาแล้วเราฝากแล้วเราเลยสิกดออกมาคืนมาหั้นนะ มันเลยได้แค่เก้าร้อยหกสิบหกบาท
อืมประมาณเงินออกหน่อยแค่นี้เนาะ
แม่นเงินออกได้แค่นี้
แต่ว่ารหัสสี่ตัวนี่
รหัส เอ้า รหัสเพิ่นคุเทื่อเพิ่นคือให้ตั้งหกตัวก็ ก็สงสัยอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าไปลองออกไปนี่ไปกดเบิ่งเด้อแม่เพิ่นว่า ว่ามันนั่นได้รึบ่ได้ว่าซั้นก็เลยออกไปกดเบิ่ง รหัสที่ได้มานั่นก็หกเก้าหนึ่งแปด
อืม
ก็เลยไปกดในตู้มันก็เลยได้เป็นเงินยอดเงินออกมาเก้าร้อยหกสิบหกบาท
ประมาณนี้เนาะ
แม่นของ ของธนาคาร ธ.ก.ส.
ก็คือว่าอันเอ้ยก็ได้ไปอีหลีชีวิตจริงก็ได้ไปเฮ็ดอีหลี
อั่น แม่น
วันบ่
บ่ บัตรมันล็อก
บ่วัดล็อก
ก็เลยได้ไปเฮ็ดอีหลี เลยได้ไปเฮ็ดบัตรอีหลี
อืม เด้อ
เฮ็ดอันนั้นใหม่อีหลี เบิดซุอย่างเลยมื้อวาน
ครับ
บัดนี้ยามมื้อแลงมาเลยมาฝันบัดนี้ ยามมื้อแลงมานั่นล่ะ ก็บ่ได้คิดหยังเดะก็บ่ได้คิดก็คือไปเฮ็ดธรรมดา
อ่ะนานแล้วเชื่อมเด็ก
ไม่
ไฟมันตก
ไม่ตก
อั่น บ้านปูนเชื่อมมันเพิ่นมีหม้อดึงไฟหั้นนะเพิ่นก็เลย
อ๋อ ครับ
บ้านเราไฟมันเลยตกปุ๊บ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 จั่งซี้
ครับอืมเสร็จแล้วเนาะเนาะ
อ่า
เลขบัญชีของไทยจำได้เบ่
เลขบัญชี
ไทยเลขบัญชี
เดี๋ยวเอามาเบิ่งกัน
มาเบิ่งเนี่ยหาพี่น้องถามหาพี่น้องถาม
เออแม่นอยู่ธนาคาร
อืม
ธ.ก.ส. เนาะ
เออ
ไปเฮ็ด
โอ้ในบัญชีไปเห็นอหยังกับทกสบ่
แม่น
มันไปเฮ็ดธ.
ยังว่าคิดอยู่ว่ามันมันสิเข้าเลขอั่น
ก.ส.
ธ.ก.ส. ยังคิดอยู่
ครับ
รึเพิ่นให้เลข ธ.ก.ส. มายังว่า
อ่าเขาก็ถามไปถามเนาะเนาะ
แม่น
แต่จะวิจารณญาณของของ FC เนาะ
อืม
อืม
อิหยัง
โอเคเอานะครับ
นี่ อืมไปเฮ็ดมา
สิเบิ่งเลขไทายเด้อนะครับแม่งบัดนี้
ไม่ใช่เห็นหุ่งขนม
อืม
เลขท้ายอิหยัง
อืมเลขท้ายสี่ตัวเลขที่ออกออดออด <laughs> หนึ่งสองหกสองพี่ไม่เกี่ยว
เออโอ้มันออกงวด
ติ
เออ
มัน
โอ้บ่คือเลขงามแท้เป็นตาลงไว้โลด
เออเออ อืม
ลงแล้วเราก็สิได้ห่าเที่ยมันมาซื้อลาวโอ๊ยคันบ่มาเบิ่งบ่มาหั้นบ่มาย้ำบั่งหั้น
มองไม่เห็นหรอกเลย
เดี๋ยวสิซื้อมันบ่เห็น
อืม
ลงเลยเขียนเลยหนึ่งสองหกสอง
เจ เจเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเส้นนี่ให้
บอกว่าวันหนึ่งหัน
โอ้ยเขาอยู่แต่มันนั่งบ่ได้
อืม
เด้
มันเป็นนั่นเขาเรียกบ้านไหมเขาไทยเรียกลาวไปแล้ว มันบอกเรียกไทยน้ำกลอีกไหมสามตัวนะ
อืม
ก็เลยบ่ได้
เลขท้ายสี่ตัวหนึ่งสองหกสองติสองหกสองนี่ล่ะอันสิได้หว่าง
อืม สองหนึ่ง
มันก็เขียนเอารหัสอันนั้นติ
หกสองเนาะสี่ตัวได้เนาะ
เออหนึ่งสองหกสอง
ไอ
หนึ่งสองหกสอง
เอออันนี้ไทยกับไทย
หนึ่งสองหกสอง
เลขท้ายสมุดบัญชี
ไทยสมบัญชีเนาะ
สองหนึ่งหกสอง
อืม
ฝันเกี่ยวติ
เออฝันเกี่ยวกับหนึ่งสองหกสอง
สอง สองสองหนึ่งหกสอง
อืมเอออ่ะ
ท้ายสมุดบัญชี
เอาหาพี่น้องถามเด้อนะครับ
อืม
อืมก็เป็นตัว
ท้าย
หมารวยเขียน
นี้ได้อนะ
มันมันหนึ่งอยู่หน้าเดะ
อืม ฮะ
หนึ่งสองหกสอง
ห่วยเปลี่ยนพอดีแล้วตัวนี้โอ้ย
หนึ่งสองหกสองนั่นละ
หนึ่งสองหกสอง
เนาะเอาเด้อพี่น้องมาเลยคิดผิดขอโทษขออภัยเออมาเลยกลับเรียกว่ายังนอนขอโทษอะไรตามนี้ได้อนะครับ อืม
ฝันเกี่ยวกับ
อันนี้ให้พี่น้องถามเนาะ
อืม
ท้ายสมุดบัญชี
ธกสเด้อนะครับเนี่ยธนาคารธกส
นั่นแหล้ว
อืมแต่ว่า อันที่เขาลงให้กันลงไปเรียบร้อยประตูตัวเนาะไงเนาะ
เออลงเรียบร้อย
เดี๋ยวสิโชว์ได้ป่ะเดี๋ยวโชว์ไปเมื่อกี้ท่านโชว์เนาะ
ลง ลงอั่นเบิดซุโตจั่งซั้นล่ะ
บ่ว่าโทรเอามาโทร
อืมเดี๋ยวโชว์กันเด้อ
ให้ ให้เพิ่นเลือกเอา
เรียกว่าเด้อนะครับ มันก็มีเนาะคือว่ารหัสสี่ตัวเนาะ
จ้ะมันรหัส
พี่น้องก็จมหลายคนอยู่ว่าหมอรวยบ่ตัดให้เบิดบ่ถือบัดตัดให้ถือก็จมหมอรวยอีกคือเขาโอ้ยหมอรวยคือเป็นรับเคราะห์เลยเนาะ <laughs> นี่แต่พี่น้องให้แน่นอนเนาะ
นั่นล่ะเฮ็ด
อื ตัดให้เบิดกับกระจมเด้อตัดมาเบิดกระจมเอาเอาในพี่น้องเรียกเอาเด้อนะครับ
เอา
บ่มีแนวพอดีติ
เออเดี๋ยวเป็นตัวเดียวต้องถากเลยนะผมทีละคนเนาะเอาตัวนี้แคปหน้าจอไว้เด้อนะครับนี่นะครับ อืมแคปไว้นะครับ ก็คือรหัสหนึ่งหกเก้าหนึ่งแปดเด้อนะครับ ตัดให้ตามนี้แหละนะครับ ส่วนเงินที่ออกคือเก้าหกหกนะครับ ตัดให้เก้าหกหกหกเก้าเก้าเนาะเอาไม่ตื้อนะครับอืม
นั่นล่ะ แม่ ตัวแม่ซื้อไว้เองนั่นก็
ที่ตัวใดไปเขียวคืออะไร
ซื้อ
บัญชี
เก้าหกหกแล้วก็เก้าหกหกเก้าแล้วก็หกหกเก้าเก้า
ครับ
สิบแปดก็ซื้อไว้อยู่สิบแปด
สิบแปดไปซื้อไว้เนาะ
จ้ะเพราะว่ามันตัวเดียวกันนั่นอันนี้กับอันนี้มันตัวเดียวกัน
เออเนาะ
มันตัวเดียวกัน
แหม
อ๋อเก้าหกนะ
อันเดียวกันเลย
แม่น
เออมันตัวเดียวกันเนาะอืมนะครับ
เออ นั่นล่ะ มันก็เลยบ่ได้คิดยาก มันก็แค่มันเสริมมาแต่เลขสิบแปดซื่อ
แต่สิเป็นนักหกเก้ากับสิบแปดใช่เนาะ
ๆแม่น
กับหกหกอืม
มันก็ซ้ำกันอยู่เนาะก็สิมีแต่อันนี้
อืมนั่นๆนะครับก็
อันนี้
แม่นนั่นล่ะก็
เลขมีเขียวหน่อยเสียงน้อยหนึ่งได้อพี่น้องนะครับ
นั่นล่ะซื้อซื้อซื้ออั่นหมอรวยเขียนไว้ซื้อ
อันอันนี้ก็คู่จั่งซี้เนาะ
อืม
เบิดนั่น
นี่อันนี้
เสียงเสียงจะน้อยเด้อครับขอโทษขออภัยเพราะว่าเลขมีเขียวเนี่ยเราจะจะเสียงอยู่หน่อยหนึ่งแหละจะบ่ค่อยเป๊ะๆเด้อ
อันที่วงไว้อั่นวง
อืม ด
วงไว้ซื้อเบิดนั่น
ี
นี่นี่เด้
วงแดง
อืมมันสิดีในนี่ล่ะบ่เกินนี่ดอกแต่ว่าอยู่ในวงนี่ล่ะ
หกแปดเก้าแปดก็มีเนาะ
แต่ว่าเฮากันผ่านแล้วเมื่อกี้คือเอาเลขท้ายบัญชีมาให้พร้อมเลย
จ้ะ
เนาะ 12
ก็ซื้อมันก็มันก็จะออกอยู่แล้วเด้
1226 เนาะ
ไล่ซื้อเอา
นี่ก็
หนึ่งสองหกสอง
นี่
เออ เห็นบ่อืมว่าเสียดายหน่อยเอ๊ะบ่ฟันหมดก่อนเท่านั้น
เนาะ
อืมเสียดายเนาะ
อืม
เอานะครับก็ตามนี้ล่ะมาตามนี้แล้วเด้อนะครับสำหรับความฝันไม่เขียวให้เจ้าของความฝันเพิ่นเล่าเลยนะครับเพื่อกันผ่านเนาะ
จ้าฝันบ่หลายดอก
อืมเอาย้ำทีนึงเลยฝันว่าไดก่อน
ฝันว่าไปอั่นเปิดบัญชีธนาคาร ธ.ก.ส. เขาเลยให้เลขรหัสมาสี่ตัวหกเก้าหนึ่งแปดก็เลยไปลงไปกดเงิน เงินนั่นมีพันหนึ่งเลยกดได้ออกมาเก้าร้อยหกสิบหกบาท ก็เลยคิดว่าเขาบ่ให้กดออกมาเบิด เขาให้ค้างบัญชีไว้นะ
นะครับเลขท้ายบัญชีก็
หนึ่งสองหกสอง
สองหกสองเด้อนะครับอ่ะตามนี้นะครับ ช่วยทีหนึ่งนะครับเพื่อพี่น้องผู้ใดนั่นก็เรียกเอาเด้อนะครับ หลายตัวหน่อยแล้วพอตัดเบิดพี่น้องก็จมเนาะตัดเบิดพี่น้องก็จมคือเก่าอ้าวแนวใดเนาะ
ไล่ตัวจักหน่อย บ่มีแนวพอดีติ FC ก็ได้
เออนะครับเนาะเขาเรียกเอาละพี่น้องเพราะว่าเรียกไม่เขียวมันจะบ่เป๊ะนะครับ
เลือก จ้าเลือก
มันสิเสียงนิดเสียงหน่อยเด้เขาจอบดีเด้อนะครับ
ก็คัดเอา
อืม
บุญไผดวงมันเนาะ
แต่ว่ามันก็เข้าซุงวดเดะเนาะ
เขาสูงกันเนาะแต่ว่าก็
แต่ว่าต้อง
นั่นละ
ต้องคัดให้ดี
คัดเรียกเอาเขามีตัวใดตัวมักตัวนึงเขาก็เรียกเอานะครับ
ผู้มีดวงจับตัวเดียวก็
ผู้ใดมีดวงก็
ครับ
ถูก
จับตัวเดียวถูกคือว่า
แม่น
เอามีเขียวบอกไหมนะว่ามีเขียวซื้อตัวใด
ซื้อหกหกหกเก้าเก้าเก้ากับสิบแปด
อืมอันนี้มีเขียวซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
นะครับของของเนาะ
แฮ่งบ่ซื้อหลายดอกซื้อถิ้มไว้
ห้าบาท
สองบาทคือกันล่ะ
อ๋อสองบาทเนาะไม่ซื้อหลาย
ตัวละสองบาท
ทุนหน่อยเนาะนะครับ
ตัวละสองบาทก็ไล่ไปหมด
ทุนน้อย
อืม
ซุตัวมันก็หมดหลายอยู่เนาะ
แม่นมันเบิดหลายเดะ
ครับ ครับ
สิ สิได้ อั่น เด้งดึ๋งขึ้นมาก็สิร้อยแปดสิบบาท
เอาให้โชว์ให้มันได้มันมันได้ร้อยแปดสิบมื้อนี่ FC โชว์มันก็บ่ลืมมีเขียวดอกเนาะคงจะแบ่งปันคือเก่าล่ะนะครับอืมไม่เพียงมาหาบ่มีตัวดีดอก
บ่มี
บ่มี นะเอานะครับก็ตามนี้นะ
ซื้อศูนย์แปด
อืม
บ่มีพอโต
ก็
อืม
บ่เข้าว่าติ
เลยออธิษฐานว่าเป็นลาภเป็นหยังบ่มื้อคืนน่ะ
ไฟตกบ่
อั่น บ่ บ่ได้อธิษฐานเดะมื้อคืนกลับมา
โอ้ ฝันเอง
ไฟตก
กลับมาก็มัน มันเมื่อยเนาะ ก็
มัน
อืม
มากินข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็
เฮ็ดงาน มันเฮ็ดงานเมื่อย
นอน แม่น มัน
อืมฝันเองบ่ได้บ่ได้ขอหยังเนาะ
แม่นก็เลย
แต่ว่าฝันแรกไม่เขียวนี่
นี่ล่ะฝันแรกเลยนี่
แนะนำ แนะนำว่าระวังเลขไทยเด้อนะครับงวดก่อนก็ฝันแรกเนาะ
นั่นล่ะ เลขไทยรึสิไป ธ.ก.ส. ก็ยังว่าธ.ก.
อืมโอ้
ส. วันที่หนึ่งออกบ่
แม่
ออกบ่
ธ.ก.
ฮะ
วันที่หนึ่ง
ส.มื้อนั้นติ
ธ.ก. ส. ออกบ่
ออกคือกันออกคือกันเบิดล่ะหมายถึงว่าธกสก็มีอยู่
ธ.ก.ส. มันก็ออกคือกันหมดเดะ
ธ.ก.ส. ออกอิหยัง
ออกมันก็ออกบ่มันก็ออกพร้อมกับเลขไงล่ะ
อ๋อ
ผู้ใดอยากไปซื้อธกสก็ซื้อได้คือกันมื้อน่ะ
แม่นแม่น เดี๋ยวนี้เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวฝันเกี่ยวกับ
อื ม
ธ.ก.
เกี่ยวกับ
ส. เนาะ
ฝันเกี่ยว ธ.
เออ
ก.ส. ห่ามันออก
อย่าอย่าลืม ธ.ก.ส. วันที่
อ้าวจดไว้เด้อพี่น้องฟังไว้จดไว้ฝากเฮ็ดไว้เด้อ
จ้าแคปไว้
มันก็ออกพร้อมกัน
จ้า
เขียนไว้นะว่าระวังธกสนะ
กับเลขใหญ่นั่นล่ะ
นั่นล่ะ
เพื่อความชัดเจนเนาะเพราะว่าเพิ่นฝันว่า
จ้า
เกี่ยวกับธนาคาร ธ.
ไปเฮ็ด
ก.ส.
เปิดบัญชีธกสเนาะ
แม่น แม่นฝันเกี่ยวกับ ธ.ก.ส. คักคักเลย
ครับผมแต่ว่าฝันแรกเพิ่นก็เคยเข้าไทยดีนะ
ค่ะ
เมื่อก่อนก็อันบนนี่ล่ะบน2126นี่แหละ
สองหก
อ่านะครับก็ชัดเจน
บ่
สองหกสอง
เนาะ
บ่
หนึ่ง
เมาเลยจะได้เว้าเนาะไม่เขียว
น. สอง
เจ้าเขียนขี้ไล่หรือมันตั้งเป็นจังซั่นน่ะนะ
มันเขียนแบบตัวอย่าง
เออ หรือว่ามันตั้งเป็นเลข
เขียนบนเลยเป็นอันบอแล้วก็ขึ้นเลขสองแล้วก็เลขหกเนี่ย
นั่นล่ะ
ก็เลยว่ามันสองหนึ่งสองหกเลยว่าซั่นดอกอันอันปอปลามันเป็นสองหนึ่งอันนอหนูน่ะเป็นสองหกก็เลยว่าแน่ก็เป็นสองหนึ่งสองหกได้เขียวซั่นเพราะว่าหาเขียนออกแล้วเว้าคักได้เหมือน
บ่น. เป็นสองหนึ่ง
เออ
แต่ว่าเพิ่นเขาบ่ได้เขียนตัวใหญ่บ่ได้ย้ำคัก
เนาะห้า เออห้าเจ็ดมันออกมื้อนี้ก็จั่งมา
อืม
อั่น ฝันมื้อรุนนั่นล่ะแม่น
ฝันเรามาลงเนาะ หมอเลยเลยว่าว่าเอาเว้ยมันสิบ่ออกสองหกแต่บัดนี้ระวังสิ
เออ มันได้ว่าอยู่ มื้อนั้นได้ว่าอยู่
หรือเว้าล่ะอ่า
เลขลาวออกสามเจ็ดเนาะ
อืม
อิหยังเกาะสามห้าเจ็ด
สามารถเขียน
ออกสามเจ็ด
เออ
จนจน FC นี่ล่ะคุ้มย้ำให้หมอเลยบ่ได้แน่ได้แน่นี่ล่ะ
ก็มีผู้ถูกบ่
มีผู้ถืออยู่นะครับก็บ่ถือหลายเพราะว่า
มีอยู่เดะ
แม่นเพิ่นบ่
มัน ตัวกันมันตัวน้อยครับอ่ะ
บ่ถูกหลายอื้อ
เอาวันนี้ให้ช่วงมันไม่เขียวเด้อนะขอบคุณไม่เขียวหลายที่แบ่งปัน
จ้าสาธุ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอให้ถูกแหน่เถิน
ค่ะ
ถูกหลายหลายแหน่เถิน
ค่ะ
FC